เมื่อสักครู่นี้นะคะฟิลเชื่อว่าทุกคนก็คงจะได้เรียนว่านวัตกรรมเนี่ยคืออะไรมีความหมายว่าอย่างไรและอะไรเนี่ยคือเรียกว่านวัตกรรมค่ะ ตอนนี้นะคะอยากชวนทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้กันว่า What is STEAM4INNOVATOR กระบวนการ 4 ขั้นตอนการสร้างนวัตกรรมเนี่ย STEAM4INNOVATOR อันเนี้ยมันคืออะไรกันแน่ เดี๋ยวฟิลจะชวนทุกคนมาดูกันเลยค่ะ อย่างที่เห็นนะคะว่าพวกเราเนี่ยมีวงล้อที่เป็นเหมือนคล้ายๆ หลักการคิดนะคะ หรือว่าแก่นความคิดในการที่ทำกระบวนการจนครบทั้งหมด 4 ขั้นตอนด้วยกัน วงล้ออันนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ทุกคนจะเห็นนะคะว่าวงล้อเนี่ยจะมีวงล้อสีเทาอยู่รอบนอกนะคะ วงล้อสีเทาข้างนอกเนี่ยก็คือ STEAM ศึกษาค่ะ หรือก็คือวิชาสามัญที่ทุกคนรู้จักกันดี จะประกอบไปด้วย S T E A แล้วก็ M นะคะ S เนี่ยคืออะไร S คือ Science ค่ะ ก็คือวิทยาศาสตร์ T คืออะไร T ก็คือ Technology E คือ Engineering หรือว่าวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ A ก็คือศิลปกรรมศาสตร์ M ก็คือ Mathematics หรือว่าคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ ซึ่ง STEAM อันนี้หรือว่า STEAM นะคะ ก็จะเป็นองค์ประกอบหรือว่าความรู้พื้นฐานของเราเองที่จะเป็นความรู้พื้นฐานที่จะก่อให้เกิดการสร้างนวัตกรรมได้นะคะ ซึ่งฟิลเชื่อว่าทุกคนจะมีความรู้พื้นฐานอันนี้กันอยู่แล้วนะคะ ต่อมาวงล้อถัดจากวงล้อสีเทานะคะ ทุกคนจะเห็นว่าจะมีวงล้อสีขาวก่อนที่จะเข้าสู่วงล้อสีสีใช่ไหมคะ วงล้อสีขาวอันนี้ก็คือ 5i ค่ะ 5i ในที่นี้คือการบ่งบอก character หรือว่าบ่งบอกบุคลิกภาพของนวัตกร นวัตกรทุกคนนะคะ จะต้องมีองค์ประกอบอยู่ในตัวเองเนี่ยทั้งหมด 5i ด้วยกันค่ะ I แรกเนี่ยคือ inspiration คือเป็นคนที่มีแรงบันดาลใจในการสร้างสิ่งใหม่ๆนั่นเอง ต่อมาอันดับที่ 2 ก็คือบุคลิก หรือว่าเป็นคนที่มีจินตนาการที่ดี เมื่อเรามีแรงบันดาลใจในการสร้างสิ่งใหม่ๆแล้วเนี่ย บวกกับที่เรามีจินตนาการที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้ว ก็จะก่อให้เกิดการค้นหาปัญหาหรือว่าการเรียนรู้สิ่งใหม่เพื่อสร้างอะไรใหม่ๆ เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าออกมา เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงให้แรงบันดาลใจและจินตนาการเนี่ยอยู่ใน stage ที่ 1 นะคะ เมื่อเราได้แรงบันดาลใจและค้นพบปัญหา มีจินตนาการที่จะรู้ได้ว่าเราจะแก้ไขปัญหานั้นยังไง ดังนั้นเมื่อเรามีทั้งสองสิ่งนี้เนี่ยจะเข้าสู่ stage ที่ 2 ก็คือบุคลิกของเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์หรือ ideation นั่นเองค่ะ ideation เนี่ยจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถต่อยอดหรือว่าแก้ไขปัญหาได้อย่างตอบโจทย์นะคะ ซึ่งจะทำให้คิดปัญหาได้อย่างแปลกใหม่แล้วก็ไม่ซ้ำกับคนอื่นเลย เมื่อเราจบของการที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วเนี่ย นวัตกรเนี่ยควรจะมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ integration หรือการบูรณาการ บูรณาการในที่นี้เนี่ยเราจะสามารถเอาไอเดียที่เรามีอยู่ที่คิดได้ใน stage ที่2เนี่ยไปบูรณาการความรู้ในขั้นพื้นฐานหรือว่า STEAM ศึกษา ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี หรือว่าคณิตศาสตร์ หรือว่าศิลปะเนี่ยเอาวิชาการพวกนี้มาบูรณาการก่อให้เกิดนวัตกรรม แล้วก็คิดเป็นแผนธุรกิจออกมาได้นะคะ ซึ่งต่อมาสิ่งที่สำคัญเลยคือ implementation หรือว่าการลงมือทำจริง นวัตกรเนี่ย สำคัญมากเลยที่เขาอ่ะจะต้องลงมือทำให้มันเกิดขึ้นจริง เพราะว่าอะไรคะ นวัตกรรมเนี่ยจะไม่สามารถเรียกนวัตกรรมได้ ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงไม่ได้ หรือว่าทำขึ้นจริงไม่ได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงมีวงล้อ 5i วงล้อสีขาวเนี้ยอยู่ก่อนที่จะถึงวงล้อสีสีนะคะ เพราะเราจะต้องมีลักษณะหรือว่าคุณสมบัติแบบนี้อยู่กับตัวเอง เพื่อเป็นนวัตกรที่ดีในการที่สร้างนวัตกรรมค่ะ ต่อมาเลยก็คือสิ่งที่สำคัญ 4 ขั้นตอนของการสร้างนวัตกรก็คือ 4 stage ของเรานะคะ 4 ขั้นตอน 4 Innovator ตอนนี้ฟิวจะมาชวนกันดูนะคะว่าไอ้วงล้อสีสีข้างในหรือว่า 4 ขั้นตอนในการสร้างนวัตกรเนี่ยมีอะไรกันบ้าง อันดับแรกเนี่ยเราก็จะชวนกันมาดูขั้นตอนที่ 1 กันก่อนกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่1เนี่ยจะชวนทุกคนมารู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับปัญหานั้นๆ ดังนั้น ขั้นตอนนี้ทุกคนจะได้ทำการเรียนรู้ปัญหาจากผู้ใช้งาน และควรจะเข้าใจเขาอย่างลึกซึ้งด้วยวิธีการที่จะไปสัมภาษณ์ทำความรู้จักหรือพูดคุยยังไงก็ได้ หรือว่าจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อทำให้เราเนี่ยเข้าใจปัญหาหรือมองหาโอกาสที่จะช่วยเหลือ user หรือผู้ใช้งานที่เราต้องการจะไปช่วยเหลือให้ได้นั่นเองค่ะ ที่สำคัญเน้นย้ำไว้ว่า stage นี้จะต้องรู้ลึกรู้จริงนะคะ ถ้ารู้ไม่จริงเนี่ยเราจะไม่สามารถทำนวัตกรรมออกมาได้นะคะ เมื่อเรารู้ลึกรู้จริงแล้วได้ปัญหาหรือเห็นโอกาสแล้วเนี่ยเราจะเข้าสู่ stage ที่ 2 กันเลยค่ะ stage ที่2เนี่ยก็คือการคิดสร้างสรรค์ไอเดีย เราจะเอาปัญหาหรือโอกาสที่ได้เนี่ยตั้งเป็นโจทย์ไว้นะคะ แล้วก็จะเอาโจทย์เนี้ยมาคิดไอเดียแก้ไขปัญหา ไอเดียอันนี้จะไม่ใช่ไอเดียทั่วไป แต่จะต้องเป็นไอเดียที่ตอบโจทย์และแก้ไขนั้นปัญหาได้จริงนะคะ ถ้าแก้ไขไม่ได้เนี่ยก็ถือว่าไม่ใช่ไอเดียที่ดีนะคะ ดังนั้น stage ที่2เนี่ยจะชวนทุกคนมาคิดแก้ไขปัญหาจากมุมมองใหม่ๆ ที่แตกต่างและสร้างสรรค์ที่ไม่ซ้ำกับคนอื่นด้วยค่ะ ถ้าซ้ำหรือว่าไม่ใหม่เนี่ยจะไม่ใช่นวัตกรรมนะคะ เมื่อเราได้ไอเดียสร้างสรรค์ในการแก้ไขปัญหาแล้ว แถมลูกค้าเนี่ยก็ยังยืนยันเราด้วยว่าตอบโจทย์แล้วก็แก้ไขปัญหาฉันได้จริง เราจะเอาไอเดียนี้ค่ะ ไปต่อยอดใน stage ที่3 stage ที่3เนี่ยมีชื่อว่าแผนพัฒนาธุรกิจ แผนพัฒนาธุรกิจในที่นี้ก็จะชวนทุกคนค่ะมาทำการสร้างตัวต้นแบบต่อยอดจากใน stage ที่ 2 ที่มีชื่อว่า Wow Idea เมื่อเราได้ Wow Idea แล้วเนี่ย stage ที่ 3 เราจะมาทำแผนพัฒนาธุรกิจ โดยเริ่มต้นจากการทำตัว prototype กันก่อน prototype ในที่นี้มีชื่อภาษาไทยว่าตัวต้นแบบค่ะ หรือว่าชิ้นงานต้นแบบที่เอาภาพร่างไอเดียจากใน stage ที่ 2 นะคะ มาทำให้มันจับต้องได้เพื่อ นำไป test กับผู้ใช้งานในลักษณะของกายภาพนะคะ เมื่อเรา test prototype ได้แล้วเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าชิ้นงานหรือว่านวัตกรรมของเราเนี่ยมันตอบโจทย์หรือว่า สามารถใช้ได้จริงในเชิงของกายภาพได้ไหม ถ้ามันใช้ได้จริงแล้วก็สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้เนี่ย เราก็จะเอาชิ้นงานนี้ตั้งต้นแล้วไปทำการหา partner หรือทำการหาความร่วมมือ เพื่อจะทำให้ชิ้นงานอันนี้สามารถผลิตได้ในระดับที่เป็น mass production นะคะ เมื่อเราหา partner หรือว่าทำความร่วมมือได้แล้วเนี่ย เราจะทำแผนพัฒนาธุรกิจหรือว่าทำ business model canvas เพื่อวางแผนว่าธุรกิจของเราเนี่ยควรจะต้องทำอะไรบ้าง value ของ product คืออะไร ลูกค้าเราคือใคร เราจะต้องทำการส่งสินค้าอันนี้ผ่านช่องทางไหน partner ในที่นี้เราจะต้องทำการ partner กับใครบ้าง รวมถึงราคาหรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้นภายในบริษัทของเราเอง หรือว่าการทำชิ้นงานของเราเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายอะไร โดย list เป็นข้อๆหรือทำให้เราได้รู้ว่ารายรับของเราเนี่ยจะสามารถอยู่แล้วก็สามารถทำให้ธุรกิจเนี้ยทำให้เราประสบความสำเร็จหรือว่ามีรายรับจากมันได้จริงๆใช่ไหม ดังนั้นทุกอย่างอันนี้ค่ะจะอยู่ในขั้นตอนที่เป็น stage ที่ 3 คือ เราจะมาทำการวางแผนธุรกิจกันว่าธุรกิจของเราควรจะทำหรือไม่ทำหรือว่าจะเดินต่อไปในทิศทางไหนดีนะคะ เมื่อเราวางแผนธุรกิจได้อย่างมั่นคงแล้วเนี่ยเราก็จะเอาแผนธุรกิจอันนี้มาทำการ production and diffusion หรือขั้นตอนที่ 4 ก็คือการผลิตและการกระจาย ซึ่ง stage ที่ 4 เนี่ยเราจะทำการผลิตจริงแล้วอ่ะอันนี้คือจะต่างจาก stage ที่ 3 นะคะ เพราะว่า stage ที่ 4 เนี่ยเราจะทำการผลิตจริง ๆ แต่ว่า stage ที่ 3 เนี่ยเราจะมองหา partner หรือว่าแหล่งผลิตที่เราจะทำการผลิตด้วย ซึ่งเราจะผลิตกับเขาในระดับที่เป็นการผลิตแบบ prototype แต่ว่า stage ที่ 4 เนี่ยเราจะผลิตในจำนวนมากๆ หรือว่าเป็น mass production นั่นเอง ดังนั้น stage ที่ 4 เนี่ยจะชวนทุกคนนะคะมาทำกระบวนการเพิ่มมูลค่า แล้วก็ขยายผลงานนวัตกรรมของตัวเองอ่ะออกสู่ตลาดให้ทุกคนอ่ะรู้จักผลงานนวัตกรรมของตัวเองอ่ะให้มากยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแนวคิดกระบวนการหรือว่าแก่นความคิดของกระบวนการ STEAM4INNOVATOR นะคะ ฟิลจะชวนทุกคนเนี่ยมาทำแบบฝึกหัดด้วยกันค่ะ ซึ่งฟิลจะมีแบบฝึกหัดเป็นตาราง 15 ช่องนะคะ 15 ช่องนี้จะรวบรวม keyword ต่างๆ ในแต่ละ stage 1 2 3 4 ค่ะ ทุกคนลองคิดกันดูนะคะว่า keyword ไหนเนี่ยเป็น keyword สำหรับ stage อะไร stage ไหน 1 2 3 4 เนี่ยเราควรจะต้องทำอะไรกันบ้าง เดี๋ยวฟิลจะให้เวลาทุกคนไปคิดนะคะ